เช่นนั้นข้าก็โล่งใจ ขอบคุณคำอวยพรจากเทพอามุน ไม่มีอะไรแล้วก็ออกไปเถอะ จริงสิ คราวหน้าอย่าบุกรุกห้องข้าอีกนะ มิเช่นนั้นข้าจะให้คนมาทุบหัวเจ้านะ เออ ขอรับ ในที่สุดผู้ชายน่ารำคาญนั่นก็ออกไปเสียทีนะ เอาชุดนั้นไปเผาซะ ข้าเห็นแล้วอารมณ์ไม่ดี เพคะ อเคนาเตนและคนอื่นๆเดินทางกลับแล้วใช่หรือไม่ ยังเพคะ เหมือนว่าพระชายาจะทรงไม่สบาย ต้องการพักฟื้น ก็จริงนะ ครั้งนี้นาเฟตีรู้สึกเศร้า นางต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ แต่ว่าหม่อมฉันได้ยินมาว่า เหมือนว่าองค์ชายจะทรง ส่งศพเด็กมาให้ท่านเพคะ ไม่รู้ว่าทรงคิดจะทำอะไร ต่างไปจากเดิม ต่างไปจากเดิม ต่างไปจากเดิมแล้วจริงๆ เด็กคนนั้นอยู่ที่ไหน รีบพาข้าไป ข้า ตึง ท่านเทพี <laughs> แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงในอนาคตไม่ดีนะ ฮะ เตรียมพร้อมที่จะกลับไปแล้วเหรอ ใช่ ร่างกายของเจ้าก็ไม่เป็นไรแล้ว เรายังต้องกลับไปให้เร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยนะ อีกอย่างไม่ต้องพูดถึงเสด็จพ่อ หากยังไม่กลับไป เสด็จพี่ต้องร้อนใจแน่ เจ้าลักพาตัวอเคนาเตนไปไว้ที่ไหน อาการคลั่งน้องชายคงจะเป็นไปได้จริงๆนะ อีกอย่าง เรายังมีอย่างอื่นที่ต้องทำอีก ไม่ใช่หรือ หรือว่า ใช่แล้ว ไปหาคนในวิหารเพื่อชำระบัญชี องค์ชายอเคนาเตนเสด็จกลับวังแล้ว ทำความเคารพองค์ชายพระชายา ข้าต้องไปทูลรายงานเสด็จพ่อ เจ้ากลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ เราค่อยหารือเรื่องนี้กันในภายหลังนะ อีกเดี๋ยวเจอกัน อือฮึ ไม่รู้ว่าอเคนาเตนจะจัดการกับวิหารยังไง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ครั้งนี้จะไม่มีวันให้คนคนนั้นรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอน ทำไมเมื่อครู่เจ้าถึงมีสีหน้าอาฆาตแค้นเช่นนั้นล่ะ เอ๊ะ คนที่อยากลงมือด้วย มากที่สุดคือข้าถึงจะถูก องค์ชายใหญ่เหรอ ทำไมท่านมาอยู่ที่นี่ข้าคิดว่า ข้าจะอยู่กับเสด็จพ่อที่ห้องโถงใหญ่เพื่อพบอเคนาเตนงั้นเหรอ เจ้าโง่หรือไงอะ หากข้าปรากฏตัวในห้องโถงใหญ่โดยพื้นฐานแล้ว มันหมายถึงว่าข้าต้องแย่งชิงมรดกกับอเคนาเตน ข้าจะให้โอกาสบ้าๆบอๆกับตาแก่พวกนั้นทำไมกันล่ะ เช่นนั้นที่ท่านตั้งใจมาที่นี่ คงไม่ได้มาเพื่อชำระบัญชีกับข้าหรอกนะ เฮ้อรู้ตัวด้วยหรือว่าตัวเองทำอะไรผิดนะ ใช่ หลังจากเข้าเรียนแค่ครั้งเดียว เจ้าก็หายไปครึ่งเดือนชิง หายไปคนเดียวไม่พอ ยังลักพาตัวอเคนาเตนไปด้วย เจ้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจอะ แต่พวกเจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เอ๊ะ เจ้าก็ลำบากมาช่วงเวลาหนึ่งแล้ว กลับมาก็ไปพักผ่อนเยอะๆเถอะนะ อ๋อทำไมจู่ๆท่านถึงใจดีเช่นนี้ล่ะ วางแผนร้ายอะไรอ่ะ ฮะ <laughs> ใช่ ข้าจะให้เจ้าชดเชยเวลาที่หายไปในชั้นเรียน เจ้าคอยดูเถอะ ไม่นะ ข้ารู้แล้วแง่ ตึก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  ยูยะ เอ๊ะ ฉันได้รับบาดเจ็บ รีบใช้ขนแมวนุ่มๆมารักษาฉันหน่อยเถอะ รู้แล้ว นายรู้แล้วเหรอ นายเห็นองค์ชายใหญ่ข่มขู่รังแกฉันงั้นเหรอ แม้ข้าและเทวีจะยอมปิดบังนาง แต่ว่า แค่ครั้งนี้ก็แล้วกันนะ ข้ากำลังพูดถึงเรื่องนี้ เอ๊ะ เรื่องที่เกิด อะไร ขึ้นไม่กี่วันนี้ข้ารู้หมดแล้ว ข้าขอโทษนะข้าไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ หมายความว่าอะไร ก็คือข้ารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเจ้าข้างนอก แต่ข้า นายรู้ก็ไม่แปลกหรอก อาเคนนาเตนไม่ได้ให้คนส่งข่าวกลับมาเหรอ ข้าหมายถึงตัวข้าเมื่อก่อน ไม่ได้นะยูยะ เฮ้ เด็กดีต้องรักษาสัญญา คือ แต่ก่อนนายทำไมเหรอ ทำไมจู่ๆถึงหยุดพูดล่ะ ไม่มีอะไร แค่ข้ากำลังคิดว่า ข้าจะไม่ยอมให้เจ้า เจอเรื่องเศร้าใจอีกแน่นอน ดังนั้นอย่าแสร้งทำเป็นเข้มแข็งต่อหน้าข้าเลยนะ หากไม่สบายใจก็ร้องออกมาเถอะ ข้าจะอยู่กับเจ้าเสมอ ยูยะ เครื่องประดับของนายแย่มาก อ๋อ เช่นนั้นให้ข้าถอดหรือไม่ ไม่ นางดีขึ้นแล้วร้องไห้จนเหนื่อยก็หลับไปเลย ข้ายังต้องทำความสะอาดขนนะ เฮ้อ เคนาเตนไม่ได้บอกว่าคืนนี้จะกลับมาคุยเรื่องนี้เหรอ ดึกขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่ได้ข่าวเลยล่ะ ก๊อกก๊อก พระชายา องค์ชายใหญ่ ทรงส่งคนมาส่งข้อความหวังว่าท่านจะทรงสามารถไปรับองค์ชายอาเคนาเตนได้ ฮะ นาเฟตีท่านพี่ข้าอยากเจอนาเฟตี ได้เจอแน่ พี่ส่งคนไปเรียกนางแล้ว เจ้าช่วยดื่มนี่ก่อนได้หรือไม่ องค์ชายใหญ่ องค์หญิง นาเฟตีเสด็จมาแล้วพะยะค่ะ รีบให้นางเข้ามา ทำความเคารพองค์ชายใหญ่ เอาละเอาละรีบลุกขึ้นเจ้า นาเฟตี ชูเหรอ อะ ข้าอยากเจอเจ้ามากเลย เจ้าเป็นบ้าอะไรเนี่ย กินเหล้าเหรอ ให้ตายสิ นี่เจ้าดื่มไปเยอะเท่าไหร่นะ เกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมถึงได้ดื่มไปเยอะขนาดนี้ ให้เขาดื่มนี่ก่อน แล้วข้าจะอธิบายให้เจ้าฟัง มิเช่นนั้นพรุ่งนี้เช้าจะปวดหัวได้นะ ตอนนี้ ให้คนพาเขากลับก่อนแล้วข้าจะอธิบาย เจ้าจะให้อาเคนาเตนอนบนพื้นหรือ เจ้า หยุดหยุดหยุด พวกเจ้าสองคนวางองค์ชายไว้บนเตียง อีนาไปตักน้ำมา รีบเช็ดตัวให้องค์ชาย พะยะค่ะ เพคะ ตอนนี้องค์ชายใหญ่จะตรัสได้หรือยัง ไอ้คนคลั่งน้องคนนี้นี่ เขาทะเลาะกับเสด็จพ่อนะ เสด็จพ่อทรงไม่เห็นด้วยที่จะโจมตีวิหาร อะไรนะ?